สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ popklin นะคะมีเรื่องของเพื่อนนะคะ ที่โทรมาเล่าให้ popklin ฟังนะคะว่า แม่ของเขานะคะ โทรมาบอกว่าทวงบุญคุณนะคะบอกว่ากูเลี้ยงมึงมาโตมึงต้องตอบแทนบุญคุณกูที่กูอะสาเลี้ยงมึงมาจนโตจนเติบใหญ่แล้วก็ให้ข้าวให้น้ำกินอะไรประมาณเนี้ยเราจะเอาประเด็นตรงนี้นะคะ มาถกกันนะคะมาคอวยนะคะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะว่าการที่ ให้อะไรกับใครคนนึงแล้วก็มาขอแบบ ให้เราอะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อะมันก็เหมือนการแลกเปลี่ยนธรรมดาใช่ไหมเหมือนในการ์ตูนอะที่ popklin อะฟังอะที่ popklin โพสไปก่อนหน้านี้อะ มันก็คือมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันไม่ใช่บุญคุณใช่ไหม การที่เราจะทำอะไรให้ใครอะที่เราทำให้เขาอะเราต้องทำด้วยใจ ถ้าเราไม่ทำด้วยใจอะ แล้วเราก็บอกว่าไปทวงบุญคุณว่าเนี่ยมึงต้องทดแทนกูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วมันเหมือน ไม่ใช่อ่ะมันเหมือนแบบ การที่เขาเลี้ยงดูเรามาเหมือนว่าเขาต้องการอะไรตอบแทนเราอ่ะเขาต้องการให้เราอ่ะตอบแทนอะไรเขาอ่ะ มันก็ไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ ความรักอ่ะที่บริสุทธิ์อ่ะมันไม่ใช่การเรียกร้องสิ่งตอบแทนที่เราจะต้องแลกเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเป็นมาขอการ แลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ ให้แล้วก็มันก็ต้องหวังผลใช่ไหมเหมือนหว่านพืชเพื่อหวังผลน่ะเพราะว่าการที่เราจะ ความรักที่บริสุทธิ์นะคะคือการให้ไปแล้วไม่หวังอะไรได้อะไรตอบแทนถ้าบอกว่ากูให้มึงไปแล้วกูไม่ได้อะไรตอบแทนอะไรเนี่ยคือมันไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ใช่ไหม เราต้องมาคอวยนะคะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ อยากจะถามอีกตรงหนึ่งตรงประเด็นที่ว่า ตอนที่เขาอ่ะ สบายเฮยกันอ่ะเขาแบบได้ถามหรือเปล่าว่าตัวเด็กอยากเกิดหรือเปล่า อันนี้คือการตัดสินใจของเขาเองนะคะว่าเขาอ่ะอยากจะมีลูก เขาก็เลย พาดาบะเฮยกัน หรือเขาไม่ได้อยากมีลูกแต่มันพาดาบะเฮยแล้วมันมีลูกออกมาอันนี้อ่ะตัวเด็กก็ไม่ได้เลือกนะคะว่าจะ